ได้ไวน์ขาวปี สี่สิบ สักโบก ก็จะเข้ากันดีอยู่นะครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ลุงรัฐสไตล์ครัวบ้านๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพามาทำเมนู นึ่งปอดนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอามานึ่งนะครับ กินกับน้ำจิ้มพริกสดนะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปทำกันเลย เดี๋ยวเราจะเอาปอดมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราจะเอามาล้างเกลือนะครับ ทำความสะอาด ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปทำการนึ่งกันเลยนะครับ สมุนไพรเราจะใช้ตะไคร้กับใบมะกรูดนะครับ ลงไปดับกลิ่น ยำให้เข้ากัน เพิ่มความนัวด้วยเกลือนะครับ เดี๋ยวเราจะลองก้นหม้อด้วยใบตะไคร้นะครับ นะครับ เราก็ปอดลงไปเลยนะครับ วันนี้ก็จะใช้เป็นเตาถ่านนะครับ ปิดฝานึ่งทิ้งไว้จนกว่าจะสุกนะครับ ระหว่างรอนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตำน้ำจิ้มกันก่อนนะครับ พริกสดนะครับ มะนาวนะครับ เปรี้ยวตามชอบนะครับ วันนี้เราจะทำแบบน้ำจิ้มสามรสนะครับ น้ำตาลนะครับ ผงนัวนะครับ น้ำปลานะครับ น้ำต้มสุกนะครับ สักสองสามช้อนนะครับ สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ตักเสิร์ฟใส่จานเลยนะครับ อร่อยเลยนะครับ เหมาะมากนะครับ ที่จะเป็นแบบ กับแก้มหรือว่ากับข้าวก็ดีนะครับ ลองเอาไปทำตามดูนะครับ ถ้าใครชอบ เด็ดเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ